สวัสดีจ้า มื้อนี้เลิกงานมาก็เอาง่ายๆค่ะกินเพื่ออยู่นะคะวันนี้ กินเพื่ออยู่ให้ท้องอิ่มจะได้นอนเนาะ มื้ออื่นก็ไปสู่ชีวิตแต่เช้าอีกคือเช้านะคะวันนี้ก็เอาง่ายๆ ข้าวปุ้น คลุกน้ำปลาใส่น้ำปลาแดกก็ว่ากันไป อ่ะต้มหมดละเส้นของซอสเส้นขนมจีนแห้งด้วยนี่ ซอสเส้นขนมจีนแห้งเหนียวนุ่มถูกใจจริงๆนะจ๊ะ ต้มให้มันสุก กำลังเตรียมเครื่อง ลบมาแต่เฮ็ดงาน ต้มข้าวปุ้นไว้ก่อนพี่น้องค่ะจังสิไปอาบน้ำซอยผักหั่นผักไว้ก็บ่ได้ซอยหั่นผักดอกตอนแรกว่าสิกินกับ ลวกกะหล่ำบัดนี้เปลี่ยนใจ มีส้มผักก็เลยสิกิน ข้าวปุ้นคลุกน้ำปลาใส่ส้มผักใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่วผงชูรสไปสั่นละ เอาง่ายๆตามพื้นที่พี่น่ะส้มผักมีแล้วพี่น้อง บ่ได้ยากบ่ได้ยากกินยังไงมันยากกินซ้ำเฮามี มันเมื่อยพี่น้องเอ้ย เนี่ย ลวกแล้วข้าวเดียวค่ะเส้นเพิ่นต้มบ่โดนค่ะแปดนาทีก็ได้ละ เดี๋ยวแม่น้อยก็สิต้มก็สิจัดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มาจ้าบาดนี้ได้เวลาแล้วจ้ามื้อนี้จัดตามคำขอข้าวปุ้นซาวน้ำปลา แล้วก็ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดก ถ้วยหนึ่งเป็นน้ำปลาถ้วยหนึ่งเป็นน้ำปลาแดกถ้วยหนึ่งเป็นข้าวคั่วพริกป่นผงนัว ส้มผัก ผักนิดหน่อยข้าวปุ้นสองกล่องพอดีพอดีนะจ๊ะปะลงมือลงใหม่บ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้อง ใส่นี่ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาก่อนเด้อจ้ะเด้อ ใส่น้ำปลาลงไปจ้ะ ข้างหนึ่งขาวๆนี่ก็คือ ไม่ไงสู้ พริกป่นค่ะ มันแซ่บมองนี้ล่ะแซ่บมองกินมื้อนี่ล่ะจ้ะ ข้าวปุ้นซอขนมจีนป้านนั่น เส้นวุ้นเส้นเอารสพี่น้องเอ้ย ข้าวคั่ว น้ำปลาหมดเลยจ้ะ มันจังสิแซ่บพี่น้องเอ้ย ผักก็มีตามมีตามเกิดเอารสมื้อนี้ อืม อืม แสงไฟสิเป็นจังซี่ล่ะค่ะหลอดไฟมันตรงนี้พอดีมันสิจ้าแหน่จักหน่อย อืม อืม ข้าวปุ้นซาวน้ำปลา แซ่บบ่แซ่บก็อยู่นำน้ำปลา โอ้ยบักพริกตำใหม่ๆ อืม โอ้เผ็ด ยำถือข้าวคั่วแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง อืม ใส่ผงชูรสได้คันน้ำปลาบ่แซ่บก็บ่แซ่บเด้อจ้ะ อย่าว่าเป็นน้ำผงชูรสแซ่บอย่างเดียวเลย อืม อืม เบิ่งตา ตาก็สิปิดแล้วอยากนอนหลาย ตื่นแต่เช้า เฮ็ดงานยาว อืม เข้ากัน กับผักส้ม ส้มผัก เส้นก็เหนียวนุ่ม ครับ มื้อนี้รู้สึกว่าปวดหัวแรง เฮ็ดงานไปปวดหัวไป ย่างข้ามตึกนะจ๊ะบ่ได้ใส่เสื้อกันหนาว แล้วก็กลับเข้ามาอยู่ในครัวบัด ครัวมันก็อุ่นเนาะ เตาอบมันหลาย เจ้าของย่างออกไปถืกหิมะ ย่างข้ามตึกไปเบิ่งหม้องเฮ็ดงาน ปวดหัวคักเลย อืมแซ่บคัก กลับมาฮอดบ้านซัดพาราไปสองเม็ดค่ะพี่น้องเอ้ย อืม น้ำปลาแดก ข้าวคั่ว ผงนัว บักพริกนี่ใส่หลายบ่ได้ป๊าดเผ็ดจนฮ้อนพริกหยังมาโพดมาโพดให้มัน คั่วเองมั่งนี่มื้อนี้ได้นี่พริกหมด ซื้อพริกพม่ามาคั่ว บ่แม่นพริกพม่าพริกไทยนี่แหละค่ะตาไล่ทิพย์ อยู่ร้านพม่า เอามาคั่ว หมดพริกมันป่นกินพริกป่นบ่มีกินมาหลายมื้อ เลิกงานก็แล่นไปซื้อ พริกก่อน ไปร้านจีนดันลืมบาด โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องเด้อ แซ่บเข้ากันคักเด้อกับส้มผัก มื้อนี้บ่มีผักชีลาวมีแต่ผักชีไทย อืม หมดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย เผ็ดบ่ปานใด ลงจักหน่อย กินแบบซาดิสมันยังแซ่บจ้ะ น้ำนองจักหน่อย อืม สิไปใส่เสียแล้วพี่สองความแซ่บ อู้สุดยอด ส่ำนี้ก็อลังการงานสร้าง พู้นแหล้ว อืม ซื้อผักมาบ่มีเวลากิน ไปเฮ็ดงาน ผักเหลืองเบิดแล้ว โอ้ยอันนี้ก็แซ่บ อืม ผักกรอบดีดี อืม สุดยอด คันคนมัก กินยังไงก็แซ่บเนาะพี่น้อง พูดนะ โอ้ ทั้งกินทั้งสืด <laughs> โง่ก็เด็กหน่อยเนี่ยเนาะพี่น้องเอ้ย เด็กหน่อยหัวาเผ็ด ก็บ่กิน ผู้ใหญ่เผ็ดปานใดก็โซกิน โอ้ย โพดโพ เอาความเข้ม ตัดเผ็ด อืม อาบน้ำแล้ว ข้าวห่อมื้ออื่นก็ได้แล้ว ได้สปาเกตตี้ ฝีมือพ่อใหญ่ อยู่ในช่องแช่แข็ง เอาออกมาไว้ล่ะ มื้ออื่นเช้าก็เอาพริกป่นใส่ ใส่พริกป่น ใส่รสดีลงไปจักหน่อย ไปกินที่ทำงาน มื้ออื่นที่ทำงานกับสปาเกตตี ผักมันคนละอย่าง มันคนละซอส ไม่น้อย อันนมที่เขาใส่อ่ะแม่น้อยกินบ่ได้ก็เลยต้องเอาไปตะบ้าน อืมโทษพ่อ แซ่บเกินนี้บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วนอนได้เพราะว่า <laughs> อิ่มแล้วเข้าที่ อืม ต้มผักกระแซ่บ ขัวไข่เนาะ สมผักนะ ขัวใส่ไข่ หั่นพริกสดใส่จักหน่อย ข้าวเหนียวคุยบัดนี้โอ้ย บอกน้ำป้วนสิอ้วนไปนะให้ยังไงก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ปลาแดกซื่อๆก็แซ่บ อืมไปละ ใส่หนีให้แล้วเด้อจ้า สำหรับขนมจีนคลุกน้ำปลา ยังมีเมนูสีใส่หนีพี่น้องอยู่ ก้อยกุ้ง ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ส้ม เดี๋ยวจัดให้ค่ะ เดี๋ยวอยู่เฮือนก่อน คันบ่ได้อยู่เฮือนมันเฮ็ดยาก ได้กินใจนี้พี่น้องเสาร์อาทิตย์พุ่นละค่ะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เด้อจ้าขอบคุณนะคะที่ให้การติดตามด้วยรักใจใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ